ตอนเาเฉพาะที่นะคะมี่้อาทำจมูกทำตาทำปากอะไรอย่างนี้นะคะแต่วันนี้เราไม่จะทำศัลยกรรมกัน,นะคะ่ะวันนี้เราจะมาสักคิ้วกันนะคะเพราะว่าที่นี่มีสักคิวกค้วสัม่มิติผมมิติแล้วกะะ็สักปากนะคะสำหรับตัวลีเองเราเนี่ยเป็นคนที่อยากสักคิ้วมากะคะ่ะเพราะว่าเป็นคนที่คิ้วค่อนข้างบางนะคะมีปัญหากับการเขียนคิ้วไม่เท่ากันอ่าบ่อยมากเลยะคะ่ะพอจะบ้างได้นะคะก็จะเป็นยังไงตามดูเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ลูกกอล์ฟนะคะผู้เชี่ยวชาญท,ทางด้านการสักคิ้วของนารวีนะคะสวัสดีค่ะพี่ลูกกอล์ฟค,ค่ะหนูนะคะมีปัญหาเรื่องการเขียนคิ้วไม่เท่ากันนะคะทำยังไงดีอะคะพี่แนะนําว่าถ้าเกิดหนูมีปัญหาเรื่องการเขียนคิ้วไม่เท่ากันวันๆใช้เวลาไปกับการเขียนคิ้วก่อนก่อนไปทางานนานใช่ไหมใช่ค่ะสักไปเลยครับเป็นเส้นลายเส้นสามมิติจะเป็นเ,เรียนแบบขนคิว้วจริงจะดูเป็นธรรมชาติเส้นจะผิวครับ มันมีสองแบบคือการเพ้นลายเส้นสักลายเส้นนะครับแล้วก็เป็นการสไลด์คิว้วการสไลด์คิ้วเนี่ยจะเหมาะสาหรับผู้ที่แบบว่าแทบจะไม่มีขนคิ้วเลยต้องการแบบว่าสไลด์หางเข้มๆหัวอ่อนๆอ,อ,อย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยพี่มแนะนำเพราะว่าค่อนข้างแบบว่าแก่ตัวน,นิดนึงอ่ะมือจำหลักแล้วขั้นตอนการทำเนี่ยมียังไงบ้างคะขั้นตอนการทำนะพี่ก็จะดูทรงคิ้วก่อนดูทิศทางของขนคิ้วก่อนนะครับ แล้วก็จะปัดคิ้ววาดออกแบบทรงคิ้วให้ลูกค้าก่อนนะฮะจนกว่าลูกค้าจะพอใจบนันมีสมองกรณีคือเอาตามมู่เฮงหรือเอาตามใจเราชอบเราต้องถามลูกค้าก่อนว่าจะเอาแบบไหนถ้าตาม,มหู่เฮงพี่ก็จะวัดหน้าวัดคิ้ววัดองศาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าตามใจเราชอบเนี่ยอาจจะมีรูปมาให้พี่ดูหนูยากได้แบบนี้แบบดาราเกาหลีแบบนี้อย่างงี้อย่างงี้ทพี่ก็สามารถออกแบบให้ตามใจลูกค้าได้ครับแล้วก็จะมาลบคิ้วเดิมของก่อนพอดีวันนี้น้องเขียนคิ้วมานะครับ จะดูซิว่าคิ้วจริงๆของ,ของน้องที่ว่ามีปัญหานี้เป็นยังไงนะฮะแล้วก็จะมาวาดออกแบบคิ้วใหม่เลย ดี๋ยวเราก็จะลงยาชาแล้วนะฮะยาชาเนี่ยจะทิ้งไว้ประมาณ30-45นาทีนะครับจะรู้สึกหนาๆที่คิ้วน้าคือมันเริ่มออกเลยแล้วมันชาแล้วนะครับ หลังจากที่รอเวลายาชาเมื่อกี้นะครับเราก็จะเริ่มลงมือสั่งเลยนะคร เสร็จขั้นตอนการสักไปรเรียบร้อยแล้วนะคะการเพิ้นคิ้วลายเส้นสามมิติเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการทิ้งสีเอาไว้นะครับให้ผิวให้สีเนี่ยมันซึมเข้าไปในผิวหนังนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ10 1ถนาทีนะครับแล้วแต่ผิวหนังของลูกค้าแต่ละท่านนะว่าดูซึมดีหรือไม่ดีนะครับ ครับตอนนี้เราก็เช็ดสีออกนะเราก็จะได้ลายเส้นที่พิวแล้วก็สวยดูเป็นธรรมชาติโอเคเรียบร้อยครับชอบมากเลยค่ะขอบคุณมากคะครับ,ะะรบผมจะเห็นได้ว่าลายเส้นจะเป็นขนลาลายคือ,คอ,คอเป็นคิวพิวนะฮะเ,เหมือนเส้นขนจริงเลยครับ เสร็จแล้วนะคะได้คลิปใหม่แล้วเป็นไงสวยมากเลยนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณแล้วดีคลินิกมากเลยนะคะ